สุดยอดสุดยอดเออ
เอา เอาแวววาวมาให้สัมภาษณ์หน่อย ลงมาจากล็อกเมื่อสักครู่นี้รับไปฉีดเท่าไหร่เนี่ย
สองแสนสองแสนกว่า
สอง สามไฟจะล้านแล้ว สองแสนกว่า รวมสามไฟที่ผ่านมานี่ล้านเท่าไหร่เนี่ย
น่าจะห้าหกแสนครับ
ถึงไหม ห้าหกแสนแล้วเหรอโอ้โหนะงวดก่อนก็แพรวพราว
ใช่ครับ
แพรวพราววันนี้มาเจอกันยัง เจอหน้ากันยัง
เจอแล้วเจอแล้ว
<laughs> นะก็เอ้าเป็นไงบ้างเกมวันนี้ วันนี้เกมวันนี้เป็นไง
ก็ ยกสามก็เจ็บขายกสาม
เออเดี๋ยวยกสามไปไปโดนไปโดนเขาเตะย้ำย้ำ
ใช่โดนโดนเตะขา
ตอนนั้นเหมือนกับเหมือนกับเราก็จะไปแหล่ไม่ไปแหล่นะใช่ไหม
ใช่เจ็บเจ็บครับ โดนขามีอาการ
เหรอรู้รู้ใช่ไหม
ก็รู้
โอ้โห แล้วทำไมกัดฟันสู้ขนาดนี้เพราะอะไร
ก็อาชีพเยอะครับ
โอ้โห อาชีพ รู้เลยใช่ไหมอาชีพเท่าไหร่ตอนนั้นพอเข้ามุมมา
ตอนนั้น น่าจะสองแสนแล้วครับ
สองแสนมีกำลังใจมีแรงฮึดแล้ว
ครับ
นะ ยกสี่เป็นไง
ครับ
เราได้อะไร
ยกสี่ลูกพี่ก็บอกให้เดินครับ
เออเออ
เดินทำเดิน เดินให้เขาหมดครับ
ได้ได้ โอ้โหรู้รู้เลยใช่ไหม
ครับ
วันนี้ มั่นใจว่าเราได้อะไรตรงไหนบ้าง
ก็น่าจะลูกขยันนะครับลูกเดิน
ลูกลูกขยัน ยกสี่
ครับยกสี่ครับ
แล้วยกห้า
ยกห้าก็ได้นิดนึงครับ
ยกห้า
ยกห้าได้ เดินนิดนึงครับแล้วก็ลูกพี่บอกให้พอครับ
เดิน โอ้พอพอเนี่ยคือมั่นใจแล้วใช่ไหม
ครับ
มั่นใจว่าผ่านแล้วใช่ไหม
ก็มั่นใจอยู่ครับ
โอ้โห วันนี้ทำสำเร็จแล้ว
พี่พูดถึงมวยรอบครั้งนี้หน่อยพี่พี่วาสนาดีมากเลยคราวที่แล้วก็เมาก็กลับมาชนะเที่ยวนี้ยางจะแตกก็กลับมาชนะอีกพูดถึงมวยรอบครั้งนี้หน่อย
อืม อืม
ก็จะทำให้เต็มที่ทุกไฟต์ครับ
อืม
ไฟต์หน้าก็
หวังถึงแชมป์ไหมน้อง
อะไรครับ
หวังถึงแชมป์ไหมครับ
ก็หวังก็หวังอยู่ครับ
คิดว่าในในในรอบนี้ใครน่ากลัวที่สุดครับน้อง
น่าจะโฟวินครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่กว่าเพื่อน
อ๋อ มีโอกาสเจอกันรอบไหน
ไม่ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้เพราะคนละสายกัน
ครับคนละสายครับ
ถึงตอนนี้นี่ มั่นใจมั่นใจถึงแชมป์ไหมเหรอ
ก็นิดนึงครับก็มั่นใจอยู่ครับ
คิดว่า มั่นใจใช่ไหมเพราะเมื่อสักครู่นี้ยอดกล้าเขาก็บอกว่าเขาเขามั่นใจถึงแชมป์เหมือนกันนะ
ครับ
ยอดกล้าพอพิเศษยิม
ครับ
ยกสี่ตีขบุนทับประกอบเลย
โอ้โห วันนี้ อ่ะมีมีบนมีอะไรบ้างไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่ไม่มีบนมีอะไรมามีแต่ซ้อมมาอย่างเดียวเลยเนาะ
ซ้อมอย่างเดียว
ชัยชนะครั้งนี้เอาเอาฝากใครบ้างอ่ะบอกกันเลย
ก็ ชัยชนะฝากแม่ครับ
อ่า ฝากแม่ โอ
ขอบคุณลูกพี่บอลแล้วก็สทวแล้วก็แม่ติ๋วด้วยครับที่ให้สถานที่ฟิตซ้อมที่
้ เออ โอ้ ครับผม
แล้วก็บอลล็อกแล้วพี่กล้วยพี่หนึ่งครับอาเชียนมาครับ
เออสองแสนนะวันนี้นะ ทั้งเสียเบสด้วยจิมมี่ด้วย
ครับเจเบสครับ
หนึ่งด้วยกล้วยด้วยโอ้หลายคนเลยอ่ะฝากแฟนมวยหน่อยอ่ะ ทำสำเร็จแล้ว
ก็ฝากเชียร์ด้วยครับ ไฟต์หน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
อ่ะเอาละครับผมน้องหวังถึงแชมป์เลยนะครับผมมาติดตามกันนะ
เจ๊ครับไม่คะแนนคือว่าบ่ โอ้จ้าเตะจนจะยืนยืนไม่อยู่นี่นะยังโอ้โหขนาดขาปั่นตรงนี้ยัง
เห็นไหมครับลูกพี่
ครับ
มองยังไงครับ
ผมก็มองว่ามวยผมไม่แพ้นะครับเพราะว่าหนึ่งเตะขาเนี่ยจนขาจะปัดไปปัดมาอย่างเงี้ยที่จริงเนี่ยกรรมการก็จริงนะผมก็ว่ามวยผมไม่ถึงกับแพ้
ครับ ลูกอาการนะ
ใช่ครับ
ครับ
เออ
แบบนี้มีโอกาสแก้มือครับถือว่าชกกันน้องก็ทำหน้าที่ได้ดีครับวันนี้
คือถามว่ามีโอกาสไหมมันก็เรื่องของไอ้อนาคตนะครับเพราะว่าหนึ่งมันเป็นของไอ้
ครับผม
มวยรอบอ่า
อืมครับอ่า
มัน
ก็ต้องรอผลมวยรอบไปก่อนเนาะ
ถ้าครับใช่ครับ
อืม
แต่ผมก็มองว่าของผมมันน่าจะนี่ครับเพราะมัน ยกสามก็ยกสี่ก็อยู่นี่ยกสี่ก็มีลูกเดียวครับยกสี่นั่นก็คือลูกที่ที่เข้าไปแล้วมันก็มันก็จะตัดสินเลยเหรอแล้วผมเตะจนขาล่าขาอย่างนี้มันมันไม่มีผลเลยเลยหรือไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับขอบคุณมากครับผม
น้องชายเป็นไงบ้างครับ
ครับ
โอ้ยกสามเดิน
ก็ เสียดายครับ
เตะเจาะยาง
ครับลูกค้ามาตั้งเยอะครับ
อืมอืม
ก็เสียดายครับได้แบบนี้ครับ
หมดไหมครับน้องไฟนี้
ไม่ครับ
ไม่เนาะ
ครับ
พอพอยกสามทำได้ยกสี่แล้วก็เราก็ชกด้วยความมั่นใจ
ครับก็คุมเกมครับก็คุมเกมนะครับ
อืม อืมอืมอืมเราก็มองว่าหลังจากนั้นเราไม่ได้เสียเปรียบใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่เลยเนาะ
ครับ
อืมแหมอยากพูดอะไรกับแฟนมวยไหมครับวันนี้ให้กำลังใจเราเพียบเลย
ครับวันนี้ก็ ทำให้สมหวังได้ครับก็ขอโทษด้วยครับทุกคนครับครับ
สู้ๆครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับผม กัมปนาทกำลังคุยอยู่ว่า